ครับก็สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pexham Anfield นะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับนัดที่สองนะครับที่ ลิเวอร์พูลนะครับจะออกไปเยือนกาลาตาซารายนะครับ ก็คู่นี้นะครับ เล่นกันที่ บ้านของกาลาตาซารายนะครับในสนามแลมพาร์คนะครับ เตะกันเวลาตีสอง ของบ้านเราก็คือวันอังคาร นะครับพรุ่งนี้ตีสองนะครับ ผู้ตัดสินนะครับเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ เคลเมนเตอร์แปงนะครับ ก่อนเกมนะครับ กาลาตาซารายกาลาตาซารายเออ <laughs> ลิ้นจะรัวไปไหนนะครับกาลาตาซารายนะครับ เป็นจ่าฝูงนะครับของซุปเปอร์ลิก้าของตุรกีนะครับ สถิตินี้โหดมากนะครับ แข่งเจ็ดชนะเจ็ดนะครับไม่เสมอไม่แพ้ใครนะครับมียี่สิบเอ็ดแต้มเต็มนะครับ ยิงไปสิบเก้าลูกเสียแค่สองลูกนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็เป็นจ่าฝูงของ พรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษ ก็แข่งไปหกนัด ชนะห้าแพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ ก็ยิงไปทั้งหมด สิบสองลูกเสียไปเจ็ดนะครับ ส่วนอันดับใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับตารางของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเพิ่งแข่งไปนัดเดียวนะครับ กาลาตาซารายเนี่ยอยู่รองบวยนะครับอยู่อันดับที่สามสิบห้าเลยนะครับ ก็เนื่องจากว่านัดแรกนะครับ กาลาตาซารายเนี่ยออกไปเยือนแฟรงก์เฟิร์ตนะครับแล้วโดนแฟรงก์เฟิร์ตอัดไป ห้าหนึ่ง นะครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับก็อยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับแข่ง แข่งหนึ่งนัดชนะหนึ่งนัดนะครับก็คือชนะแอตเลติโกมาดริดนะครับในบ้าน ชนะที่แอนฟิลด์ สามสอง นะครับ ผลผลงานนะครับนัดล่าสุดนะครับ ก็ของกาลาตาซารายเนี่ยก็ชนะ อารันยาสปอร์นะครับ ในลีก ตุรกีไป หนึ่งศูนย์ นะครับเป็นเกมเยือนชนะไป หนึ่งศูนย์ ส่วนลิเวอร์พูลก็แน่นอนนะครับ แพ้นัดแรกให้กับคริสตัลพาเลซ ครับ สองหนึ่ง นะครับโดนยิงนาทีสุดท้ายนะครับ ผลงาน ที่พบกันห้านัด หลังสุดนะครับต้องบอกว่า ค่อนข้างสูสีนะครับแล้วก็เป็นกาลาตาซารายเนี่ยชนะได้สอง ครั้งนะครับเสมอกันสองครั้งแล้วก็ลิเวอร์พูลชนะหนึ่งครั้งนะครับ และล่าสุดเป็นเกมกระชับมิตรนะครับซึ่งเกิดตั้งแต่ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ กาลาตาซารายเนี่ยชนะลิเวอร์พูลไป สามศูนย์ นะครับ ส่วนในเกมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็เจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ย้อนไปถึงปี สองพันหก เลยครับ ลิเวอร์พูลนะครับเล่นในบ้านชนะ สามสอง ส่วนไปเยือนกาลาตาซารายเนี่ยก็แพ้ให้กับกาลาตาซารายไป สามสอง สกอร์เดียวกันนะครับ ผู้เล่นนะครับ ทั้งสองทีม ไม่มีปัญหาผู้เล่นนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะมีแค่เลโอนี่ที่ เจ็บพักยาวไปแล้วนะครับส่วนเอกิติเก้ก็จะกลับมาลงสนามในนัดนี้ได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโทษแบนนะครับแล้วก็ ส่วนทางด้านกาลาตาซารายนะครับก็มีข่าวดีของเขาก็คือ ศูนย์หน้าตัวเก่งนะครับโอซิมเฮนนะครับมีโอกาสลงสนามในนัดนี้นะครับหายเจ็บกลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นกองหน้าตัวอันตรายอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของ ลิเวอร์พูลนะครับก็ผู้รักษาประตู แน่นอนครับอลิสันเบเกอร์นะครับโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมนัดที่แล้วนะครับก็ นัดนี้ก็คงเล่นต่อเนื่องนะครับ แบ็คขวา คาดว่าน่าจะใช้แบดลี่นะครับ แบ็คซ้ายโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์ ก็ต้องบอกว่าโคนาเต้เนี่ยฟอร์มหลุดนะครับนัดที่แล้วโดนวิจารณ์เยอะเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่า ก็ยังน่าจะต้องใช้โคนาเต้ต่อไปนะครับเพราะว่า จากเกมคาราบาวครับโจโกเมสก็ก็ไม่ไม่ไม่น่าไว้ใจนะครับน่าจะหนักกว่านะครับ ก็คิดว่าสล็อตน่าจะเลือกโคนาเต้นะครับยืนคู่กับฟานไดเหมือนเดิมนะครับ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับก็น่าจะเป็นกราเฟนแบกคู่กับโซบอสไลน์นะครับ ตัวรุกก็เป็นฟอเรนเวียตนะครับ ส่วนสามตัวบนนะครับก็แน่นอนครับขวาซาร่า ซ้ายกักโปศูนย์หน้านะครับน่าจะกลับมาใช้เอกิติเก้นะครับ เนื่องจากอิซักเนี่ยนัดที่แล้วลงเล่นไปแปดสิบนาทีเลยนะครับเกินถือว่าเกินที่สล็อตคาดเอาไว้นะครับที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นาที เล่นไปแปดสิบกว่านาทีเลยนะครับถึงได้เปลี่ยนตัวนะครับก็นัดนี้น่าจะกลับมาใช้เอกิติเก้ที่ได้พักไปเมื่อนัดที่แล้วนะครับจากการที่ติดโทษแบน ก็ ความน่าจะเป็นของเกมนะครับต้องบอกว่า กาลาตาซารายเนี่ยก็มีผู้เล่นที่ค่อนข้าง มีประสบการณ์ในลีก ใหญ่ๆ พอสมควรเหมือนกันนะครับ ก็อย่างเช่นกุนโดกันนะครับซาเน่ ปาเรล่านะครับแล้วก็ คาดี้โอซิมเฮนนะครับพวก ตัวที่เคยเล่นในลีกยุโรปหลักๆนะครับอย่างพรีเมียร์ลีก บุนเดสลีกานะครับหรือเกาโชนะครับ ก็มี ผู้เล่นดังๆหลายตัวเหมือนกันนะครับ ส่วน ผลงานการเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย คาดว่าการเล่นในบ้านของกาลาตาซารายเนี่ยครับก็คงมา สู้ ลิเวอร์พูล แน่นอนนะครับ เพราะว่าการเล่นในบ้าน ยังไงต้องบุกใส่ลิเวอร์พูลแน่นอนนะครับซึ่ง ผมมองว่า ตรงนี้อาจจะเข้าทางลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่า เกมสวนกลับของลิเวอร์พูลนะครับก็น่าจะ ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็เป็นเกมที่เปิดสู้กันเนี่ย น่าจะเข้าทางลิเวอร์พูลมากกว่าครับ การที่ จะไปตั้งรับ อะไรเงี้ย คงไม่ใช่กาลาตาซารายแน่นอนเพราะว่าทีมของเขาเนี่ยในลีกเนี่ย เป็นทีมใหญ่นะครับ การที่จะมีทีมที่จะสู้กับเขาได้ก็เป็นมีแค่เฟเนบาเช่นะครับในลีกตุรกี ก็ดูจากผลงานในลีกนะครับแข่งเจ็ดชนะเจ็ดนะครับยิงสิบเก้า ต้องบอกว่าโหดมากนะครับในลีกแต่พอมาดูในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยก็ต้องบอกว่าโดนแฟรงก์เฟิร์ตอัดไป ห้าหนึ่ง มันก็ มันก็ดูสวนทางกันนะครับอาจจะสะท้อนถึงคุณภาพของลีกที่อาจจะยัง เรียกว่าไงอ่ะคืออาจจะยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่นะครับ แล้วมาเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ที่นัดนี้คงต้องเรียกความมั่นใจกลับมานะครับหลังจากที่แพ้คริสตัลพาเลซ นัดนี้ก็มองว่า ลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสชนะมากกว่านะครับแล้วก็ น่าจะต้องชนะได้นะครับเพื่อ เพื่อ เรียกความมั่นใจนะครับแล้วก็ ทำให้ตัวเองเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางที่ไม่ได้ยากมากนักในการ เข้ารอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งในแปดทีมนะครับ คือถ้ามันหลุดไปเนี่ยมันก็อาจจะต้องไปเสียเวลาเพย์ออฟเล่นเกมมากขึ้นอีกเหนื่อยมากขึ้นอีกนะครับ คิดว่ายังไงเนี่ยลิเวอร์พูลจะต้อง ติดหนึ่งในแปดให้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ คงจะต้อง เต็มที่นะครับแล้วก็เรียกความมั่นใจเอาชนะกาลาตาซารายให้ได้ แต่มันก็คงไม่ง่ายมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าผู้เล่นอย่างที่แจ้งไป ผู้เล่นของกาลาตาซารายแต่ละคนก็มีประสบการณ์นะครับแล้วก็เป็นตัว ที่มีชื่อเสียงเลยนะครับเป็นตัวดังเป็นตัวทีเด็ดด้วยนะครับ ก็ การชนะ ของลิเวอร์พูลก็คงไม่ง่ายนะครับแต่ก็ยังคิดว่าน่าจะชนะได้นะครับ ก็สกอร์ที่คาดก็น่าจะเป็นลิเวอร์พูลเฉือนชนะได้ สองหนึ่ง นะครับ ยังต้องเสียประตูอีก <laughs> ยังคิดว่าลิเวอร์พูลก็ยังเสียประตูอีกเพราะว่า ดูแล้วเกมรับมีปัญหาจริงๆนะครับมีปัญหาจริงๆเราต้องหาวิธีแก้ให้ได้โดยด่วนเลยนะครับถ้า จะลุ้นแชมป์ ทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในระยะยาวเนี่ยต้อง ต้องแก้ปัญหาเกมรับให้ได้นะครับ ก็ มาวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีข้อคิดเห็นข้อคอมเมนต์ยังไงก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับอยากให้ปรับปรุงแก้ไขตรงไหนก็แจ้งเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านดูบอล ให้สนุกนะครับดูให้มีความสุขและก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันนะครับ วันนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ ครับ